สวัสดีจ้า เนื้อเค็มกลับมาแล้วนะจ๊ะวันนี้ เนื้อเค็มมาอีกรอบแล้ว หลังจากที่เปิดตัวเมื่อวันเสาร์สั่งไปแค่สิบกว่าโลหมดเกลี้ยงภายใน สามถึงสี่ ชั่วโมงนะฮะไม่เกินนี้ แต่วันนี้กลับมาแล้วถึง สี่สิบ โล double ขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวนะฮะขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจเรา แล้วก็สั่งเนื้อเค็มกับเราทำไมของเราถึงขายดีทำไมยอดเราถึงขึ้นพุ่งขนาดนี้ และนี่ยังไม่พอจากที่จากที่ลูกค้าจองไว้นะฮะลูกค้าจองไว้ในมือประมาณ หกสิบ กว่ากิโล เจ็ดสิบณตอนนี้นะฮะแต่เราทำไม่ทันจริงๆ แต่ที่เราขายดีเพราะว่าหนึ่งเราจะมีเขาเรียกอะไรอะฮะเขาเรียกความจริงใจกับลูกค้าคือหนึ่งเนื้อเค็มเราอะเราก็รู้อยู่ว่าราคามันสูง แต่เราขายไม่แพง เพราะว่าอะไรเพราะเรารู้ว่ามันเป็นช่วงโควิดช่วงโควิดคน ไม่ค่อยมีเงิน และตัวเราเองก็ไม่มีเงินตอนนี้อย่าว่าแต่คนอื่นเลย ร้านเราก็ขาดทุนนั่งไม่ได้เราก็เราก็ประสบปัญหาเยอะ เราก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดี ที่ให้สินค้าออกมาให้หมดโดยไม่ต้องค้างสต็อกและให้อยู่ได้ ยาวๆและขายดีขายกันอย่างยาวๆให้ลูกค้าติดใจเราให้ลูกค้ารักเราและลูกค้าไว้วางใจเราเสมอ ก็คือหนึ่งเราต้องขายของไม่แพงสองเอาของดีมาขาย คือเรากำไรแค่นิดหน่อยแค่นั้นเองนะฮะให้ลูกค้าจับต้องได้เพราะเศรษฐกิจอย่างนี้ ให้เขาได้ทานของดีและของอร่อยโดยเราบวกราคาไม่แพง แต่เราเน้นยอดมากกว่า เราไม่เน้นราคากำไรใครๆก็ต้องการทั้งนั้น แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะละโมบเอากำไรเยอะหรือกำไรน้อย นี่คือเทคนิคการขายของเรา ถ้าเราเอากำไรน้อยหน่อย แต่ว่ายอดเราเยอะดีกว่าเราเอากำไรนึง หลายบาทหลายสิบบาท หลักร้อยเอากำไรหลักร้อยขึ้นไปต่อแพ็ค ต่อกิโล อย่างนั้นเราอยู่ไม่ได้แน่ เราจะขายได้แค่คนมาช่วยเราซื้อแรกๆเท่านั้น หลังๆคนก็จะไม่อยากมาจับต้องแล้ว ถูกต้องไหมฮะนั้นแล้วทำให้อะไรให้เราอยู่ได้ยาวๆ คือหนึ่งเราต้องเอาของดีมาขายลูกค้า แล้วเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า และเราต้องขายในราคาที่ไม่แพงที่เป็นมิตรช่วยเหลือกันไป ถ้าเราขายไม่แพงปุ๊บลูกค้าเขาจับต้องได้ง่ายคราวหน้าเขาก็สั่งอีกของอร่อยและถูกนะฮะราคาไม่แพง แล้วเขาก็อยากจะกลับมาซื้ออีกที่นั้นแล้ว ช่วยๆกันไปเศรษฐกิจอย่างนี้ เราจะไม่บวกกำไรเยอะตามราคาเดิมเลย คือครึ่งกิโลสามร้อยแปดสิบเอ้ยขอโทษทีจ้ะครึ่งกิโล เอ่อร้อยแปดสิบบาทหนึ่งกิโลสามร้อยหกสิบบาท ถูกต้องป่ะฮะ ถูกต้องนะถูกบวกถูกนะ บางทีตัวอาจจะมึนบ้างอะไรบ้าง ครึ่งกิโลร้อยแปดสิบบวกมันกันแล้วเป็นสามร้อยหกสิบบาทนะฮะถ้าเป็นหนึ่งกิโลนะสองแพ็คแพ็คละครึ่งกิโล และหนึ่งครึ่งกิโลเนี้ยเขาบอกว่ามันไม่ได้มีแค่แผ่นข้างหน้าหรือแผ่นข้างหลังนะ ตรงกลางมันมีอีก ถ้าใครกลัวโกงกิโลชั่งน้ำหนักดูได้เลย ร้านเราไม่เคยโกงกิโลชั่งน้ำหนักดูได้เลยนะฮะแล้วข้างในจะมีอีกตั้งหลายแผ่นคือมันซ้อนหลายชั้นกันอยู่นะฮะด้วยเนื้อเค็มมันจะเป็นแผ่นสไลด์มันสามารถซ้อนทับกันได้นะฮะบางคนอาจจะคิดว่ามีแค่แผ่นเดียวหรือสองแผ่นหน้าหลังไม่ใช่ชั่งน้ำหนักดูแล้วคุณแกะดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันเยอะสำหรับทานได้ทั้งครอบครัวนะครึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลถ้าครอบครัวไหนใหญ่หน่อยก็หนึ่งกิโลนะฮะแล้วแช่ฟรีซไว้เก็บไว้ได้ถึงหกเดือนเนื้อเค็มแช่ฟรีซไว้เก็บไว้ได้หกเดือนช่วงโควิดกักตัวอย่างนี้ใครอยากทานเมื่อไหร่ก็เอาจากฟรีซแบ่งมาทอดทานนะฮะอยู่ได้นานอยู่ได้ยาว ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆแจ่วปลาร้าสักหน่อยน้ำพริกหนุ่มสักหน่อยหรือน้ำพริกอะไรก็ได้แล้วแต่อร่อยนะหรือทานกับแกงส้มแกงเขียวหวานก็อร่อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวยังไงออเดอร์ที่ตามมาทีหลังเราจะเร่งการผลิตนะจ๊ะแล้วก็คนที่เรียกร้องหมูเค็มรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยววันศุกร์นี้ถ้าว่างอาจจะทำหมูหมูเค็มนะจ๊ะอาจจะทำหมูเค็มเดี๋ยวไงเราแจ้งอีกทีหนึ่งนะว่าหมูเค็มจะทำเมื่อไหร่และทำเสร็จเมื่อไหร่เราจะเอามาโชว์อีกทีหนึ่งและก็ทุกท่านที่สั่งไว้ไม่ว่าจะเป็นคนที่รับไปขายต่อนะฮะหรือซื้อปลีกนะฮะเราก็จะย้ำเขาเสมอว่าคนรับคุณรับรับไปขายต่อเราจะบอกเขาเสมอว่าอย่าบวกราคาเยอะอย่าบวกราคาเยอะเพราะว่าสงสารคนทานและถ้าคุณบวกราคาเยอะคุณจะขายได้แค่นิดหน่อยแต่ถ้าคุณบวกแค่นิดหน่อยเท่านั้นคุณจะขายได้ทีหลายสิบโลอย่างนี้ฮะแค่วันเดียว มีออเดอร์ประมาณหกถึงเจ็ดสิบโลนี่เราทำได้แค่สิบโลยังไม่ยังไม่ยังเขาทำไม่ทันแล้วถ้าหากว่าเรา ขายไม่แพงอย่างนี้เราจะได้ออเดอร์ในมือเยอะนะฮะเราได้มือออเดอร์ในมือเยอะเราเน้นยอดเราไม่เน้นกำไรนะกำไรมันต้องมันต้องการอยู่แล้วนะคะต้องการอยู่แล้วแต่เราอย่าเอาเยอะเราเอาเยอะอยู่กันยาวๆค้ากันยาวๆนะฝากไว้ตรงนี้ด้วยแล้วยังไงก็เดี๋ยวหมูเค็มได้เมื่อไหร่เดี๋ยวตู่มาแจ้งให้ทีหนึ่งนะสวัสดีจ้า